อ้าวทักทายทักใจ วันนี้เอาปัญหาของ New Lambretta มาฝากนะครับไฟเครื่องยนต์ติดแต่สตาร์ทไม่ติดนะครับแก้ไขเบื้องต้นยังไงนะครับอ่าหนึ่งดูสวิตช์อ่า run off run นะครับ คือบางทีเราลืมเปิดนะเนาะมันก็สตาร์ทไม่ติดหรอกอ่าอันนี้อันนี้แรกอันแรกนะครับ อันที่สองนี่คืออ่าตรงเก๊ะลองแงะเข้าไปดูนะครับ มันจะมีล็อกกันล็อกนะครับ ลองกดดูนะครับตรงนั้นนะครับ แล้วก็สามเนี่ยคือเราลงไปดูที่ ขาตั้งเราไปดูเซ็นเซอร์นะครับ ว่าเซ็นเซอร์เนี่ยเตะขาตั้งขึ้นกับเอาขาตั้งลงเนี่ยเครื่องยนต์ดับไหมถ้าเราเตะลงแล้วมันดับโอเค แต่ถ้าเราเตะลงแล้วมันไงก็ไม่มันติดไม่ดับอะไรเงี้ยดับบ้างติดบ้างดับบ้างติดบ้างบางทีมันอาจจะหลวมได้นะครับ ก็ลองเช็คดูตรงนั้น แล้วก็ให้ฟังเสียงปั๊มติ๊ก เข้าต่อไปฟังเสียงปั๊มติ๊กปั๊มติ๊กก็คือที่ผมเคยอธิบายไปแล้ว มันจะมีเสียงนะครับ ถ้ามีเสียงแสดงว่ามันยังทำงานอยู่ อาจจะกำลังจะเสีย แต่ถ้าดับเลยไม่มีเสียงเลย แสดงว่าเสียแล้วนะครับปั๊มติ๊กเสียก็ราวๆนี้ที่ผมเคยบอกห้าหกพันบาทราวๆนี้นะครับปั๊มติ๊กเสีย อาการที่เสียก็เคยบอกไปแล้วเมื่อคลิปก่อนๆนะครับ ลองไปฟังย้อนดูก็มีบอกอยู่นะครับ แล้วก็ให้เช็คแบต ที่ผมเคยบอกว่าเราไปดูแบตดูวัดโวลต์เอาตัววัดแบตนะครับ มาวัดดูนะครับ ว่ามันทำงานไหมแล้วก็ตรวจดูฟิวส์ไปด้วยเลยไหนๆก็รื้อแล้วก็ดูฟิวส์ไปเลยว่าฟิวส์เรามีตัวไหนขาดไหมอะไรไหมเพราะว่าถ้าขาดปุ๊บก็สตาร์ทไม่ติดอยู่ดีนะครับ ก็หลักๆก็ดูประมาณนี้ ว่า มันเป็นการแก้ไขเบื้องต้นนะครับ เราดูเบื้องต้นก่อนที่เราจะไปหาช่างก็ดีดีกว่าที่เราจะไม่รู้อะไรเลย แล้วเราไปหาช่างเลยแล้วช่างบอกอะไรก็ไม่รู้นะครับ คือต้องรู้ไว้บ้างนะครับ บางทีรู้แต่ซ่อมไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ก็ให้รู้ไว้ว่าเฮ้ยอาการเนี้ยเราควรจะแก้ไขยังไงนะครับ โอเค คลิปหน้ามีอะไรมาฝากเจอกัน